แบบผมสิหาเอ้ยเดือนนี้ผมว่างเท่านี้เท่านี้ผมสิทักมาแจ้งเลยว่ามันเราจะไปที่ไหนยังไงอย่างประมาณเนี้ย
อืม รู้สึกว่ามันหยุดนิ่ง
ก็คือ ถ้าถ้าว่างคือคือแต่ก่อนอะถ้าว่างผมสิกลับบ้านเลยเด้
ครับ
ว่างว่างมื้อเดียวสองมื้อสี่สิกลับเลยแต่แบบมันเป็นความรู้สึกแบบบ่อยากกลับเฮ็ดงานดีกว่าอหย่างซี้แหม
อืม อืมนี่แหละพี่น้องความขยันบอกไงว่าคนขยันบ่อดครับแล้วแล้วยิ่งต้าวหยองคือแบบมีหน่อมีชื่อเสียงขยันเฮมีแตสิรวยไปหนาพี่น้องก็สนับสนุนสาธุนะครับ
ความร่วมมือได้ไหม สาธุ
เบิ่งอ้ายเนี่ยล่ะเอ้ยผู้ใดสิว่าเอาเอาหัวหน้าวงจะได้จังออกมาขายเจียวบองเอาเองกระปุกละเก้าสิบเก้าบาทออกไปขายหนะพี่ส่วนสิได้เงินเทียนึงเนี่ยทั้งกราบทั้งไหว้ทั้งกราบทั้งไหว้แต่จริงๆแล้วคือเราเราไม่ได้มองจุดนั้นนะว่าเขาได้ไปกราบไปไหว้คือมันเป็นการที่เราได้ออกไปพบปะแฟนคลับของเราคือจังเวลาเราไปแพ้เงินมันไม่ได้ต่างกันเลยไอ้ก็มองแบบนั้นขายไอ้ก็ขายตั้งแต่ช่วงน้องอายจนว่าฮอดเตยอืม
แพ้เงินนั่นล่ะอ้ายผมซุมื้อนี้เลยบ่ได้ออกไปนำหมู่แต่เก่าแต่เก่าตั้งแต่ผมบ่ทันได้มาร้องเพลงนี่ผมสิอั่นออกไปคือคนคนทั่วไปเลยแดนเซอร์ทั่วไปจั่งซี้ออกไปแล้วบ่ได้เข้ามาง่ายจั่งซี้แหมอ้ายมีแต่อ้ายแหมได้ไปนำหาเอา
อืม แม่น
เขาเจ้าแบบว่าก็คือแบบทั้งทั้งดึงทั้งแบบมานี่แหน่มานี่แหน่แบบข้ามฟากหนึ่งก็ต้องย่างไปจั่งซี้แหมครับ
แม่นเพิ่นอ่อนซ้อนเฮาเนาะผู้ใดว่าสิได้ใกล้เต้าหยองเด้พี่น้องทางบ้านก็ได้แม่นบ่ล่ะครับ
หมู่บ้าน
ซีอีโอตัวจริง
หมู่บ้านโอ้แม่เคยเห็นแต่บนเวทีแม่ไม่คิดเลยว่าจะไม่เจอตัวจริงเหมือนแม่ขายน้ำลำไย
อืม
อ๋อ
เออ
การตลาดที่มา
เห็นแล้วเป็นจังไดแม่ตัวจริงคือตัวปลอมบ่ถามมาบัดนี้ของอายจะได้ว่าสิล่ะปาดรอก็ตัวแท้อีกพะนะอ้าวขอถอดหัวมาสิซั่นเนาะเออนะครับ
แต่ว่าหลายคนแฮ่งแบบเอ้ยอยู่ในกล้องอยู่บนเวทีตัวใหญ่เพราะว่าแบบมาดูแบบใกล้ๆชิดตัวเล็กตัวน้อยอะไรประมาณนี้
อืม
แล้วน้องคือหัวแต่น้องน้องบอกว่าอะอะไรเค็มอันไหน
ไข่เค็มเขาบอก
ไม่มันรสชาติมันเค็ม
อืม
ผู้ใดตามเขา
ชอบหน้าน้องเมื่อกี้มาก
เอากินนี่หลายยะตี
อุ้ยน่ารัก
ยายสั่ง
ตีเพิ่นสิมีหยังนั่นเออพอบอกหลายเที่ยแล้วตัว
อยากกินหมูกระทะน้ำในเด้อ
ชิมเบิ่งบ่เชื่อ
โอ้หามาไอ้เข้มอีดีร้านได้ล่ะ
เช็คประวัติเช็คประวัติ
ร้านไหนคะนี่ร้านไหนทำไมเค็มจัง
เค็มแต่อร่อยนะพี่ว่าอร่อยอร่อย
มีแม่แม่มาบอกว่าน้ำหอมติดทนนานมาก feel ทำงานห้อง
ครับ
ราคาดีมาก
แอร์คือแบบผู้ดีมาก
อือหือ ครับ
โอ้โหรีต้องบอกว่ารีวิวเยอะมากๆแม่แม่มารีวิวให้เยอะนะคะถ้าเกิดสินค้าไม่ดีไม่หอมจริงๆนี่ไม่ได้ขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าน้ำหอมของเราเนี่ยมันเป็นเอ่อเป็นหัวเชื้อน้ำหอมเป็น perfume ที่เป็น perfume ที่ติดทนนานใช่ค่ะกดในตะกร้าได้เลยนะคะตอนนี้
น้องบอกว่าจะอ่านคอมเมนต์เพจกับปิดปิดดับดับอยู่นี่นะ
พี่เจ อืม
แต่ก็ได้อยู่นะลูก
อีหลาน้อยเอ้ยขยันเหมือนพ่อจ๋า
เพราะว่าอายมัก โอ้พอมักอยู่อายมักพะนะโอ้ย มันบอกกับยอง พอมักเข้ม พี่น้องครับขออนุญาตด้วยครับเด้อทางบ้านนะครับผม ยำเส้นเล็กใส่ปลาร้าไหมครับ
ใส่
น่าจะไม่เหลือนะคะ
ถ้าบ่ใส่มันสิเค็มเด้อพ่อ
นี่
อืมโอ้ยมันไม่เค็มลูก อีหลาซิมถือบางมองซื่อๆ
เอ๊ะ
ต้องโคเล่ใส่กันก่อน
อืม
ลิ้นแต่ละคนมันไม่คือกันพ่อ
กดมาทั้งสองกินแล้วครับขอบคุณครับอร่อยไหมครับมา
เค็มค่ะน้องบอกเค็มเลย
เดี๋ยวแม่ลิต้า
แต่ข้าวผัดได้อยู่ใช่ไหมคะ
ใจดีซื้อให้บอสนกอุ้ยขอบคุณแม่ลิต้านะครับ กดไปหาก่อน ครับ วาสนาน้องอาไอสิได้น้ำหอมลังหนึ่งมาแจกพ่อปะเนาะ อืม ปาดพี่น้องก็ยังบ่ลดอยู่นะครับทางผีเกือบสองพันคน
ขวดสีแดงฉีดก่อนนอนด้วยนะคะจะรู้สึกดีมาก
อืม
ปาดกินน้ำหอมนอน
โอ้โห
อันนี้ก็คือเขาบ่ได้มีที่
แฟนซุกไงคะแฟนซุก
ใช่ไหม
เขาบ่ได้มีทีมงานแบบคอมเมนต์ดีๆขึ้นมาแบบหน้าบ้านสิบ่มีเด้ครับอันนี้ก็คือขายมาขายมาโดดแล้วอันนี้ก็คือคนใส่จริงรีวิวจริงเลย
สามีซุก ใช่ค่ะขายมา ที่ซื้อเองไปใช้ใช่ค่ะรีวิวจริงๆแม่ห้าขวดลูกโอ้โหขอบคุณนะคะ
มัน ขอบคุณครับแม่อะไรอะครับ
แม่จากแม่จาก
แม่จาก
จากผู้ใดบ่ฮู้
อุ้ย ร้อน
ฮัลโหล
ร้อน
ฮัลโหล are you ready
แม่ลิต้าใจดีซื้อให้นะครับ คอมเมนต์ซ่า
แม่ภาษาอังกฤษ <laughs> คือลงหมู่บ้านนี่สวัสดีแม่ภาษาอังกฤษทุกคนนะครับ
แม่ภาษาอังกฤษ
โอ้โห เอฟ ซี น้องเต้าก็ยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ต้องบอกเลยว่าแน่นมากทั้งสามช่องทาง
ใช่ เห็นบ่เอฟไอพี่น้องทางโน้นน่ะส่วนหลายนกบ่ค่อยไลฟ์ TikTok แม่นสิไลฟ์ทางเพจแล้วก็มาพี่
ของแม่ลูกชายใช้แล้วเอาไปรีวิวในโรงเรียน แม่นบ่
อืม
บอกลูกชายปักตะกร้าเลยค่ะ
อืม
แม
ได้ค่าคอม่ด้วย
ออนบ้านฮักสามัคคี จำแม่ไม่ได้เหรอลูก
ดูเอาสายสาย
อลิสา
แม่แม่ มันคือมุกแม่แม่จับจากไปบ่หู
อ๋อโอเค
เดี๋ยวน้องมาทำงานเลย
อะไรนะ
แซ่บ
เสียบ
เมื่อกี้ก็เค็มอยู่
นะกินไปกินมาเสียบพี่ดีตอนเนาะ
แม่ ข้าวผัด
โอ้ข้าวผัด
อ๋อข้าวผัดอร่อย อุ้ยเก็บของไว้รอหมูกระทะแป๊บนึงนะคะหมูกระทะมันกำลัง
โอเคครับ
โอ้ว่าคนคือยัดฟงสะดวกข่อยคักแถวบ้านนี้
มา
สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่ออนมีความสุขมากนะครับวันนี้อันเมื่อวานวันเกิด
เอา ครับแม่อ่อนมีความสุขมากนะครับ
ลอง happy birthday ไหม
Happy birthday
คือจังอัดดังร่องเลยจู
Happy birthday to you มีกลิ่นอะไรบ้างคะราคาเท่าไหร่ครับราคาสี่เก้าเก้าครับผมมีสองกลิ่นครับกลิ่นสีแดงนะครับเป็นกลิ่นของผู้หญิงนะครับผม
แต่ว่าผู้ชายก็ฉีดได้
อืม
ใช่ครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าชอบกลิ่นหวานๆหรือกลิ่นเท่ๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับมันแตกต่างกันแค่ระดับความเอ่อ
อืม มะนาว
กลิ่นอ่อนกับกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่น
หนาวปะ
เข้ม
กลิ่นเข้ม
มะนาวแล้ว
น้ำหอมน้ำหอมกลิ่นงัวเผือกมีบ่ครับวันนี้
สีดำจะมีความสปอร์ต
มีแต่กินตดกบ ถามหาดีดีนะมันบ่มีนะ
ไอมอนไอมอนไอมอน
บ่หรอ
มอน
เรียกอ่ะ
มอนวรวิทย์
อ๋อ
เดี๋ยวแม่พี่ตุ๊กตาจัดการให้นะครับโอเคครับเชิญพี่บิ๊กมาช่วยพี่บิ๊กเกต
มาหมอนซื้อซอยดองมอน
ผู้ใหญ่บ้านเหรอครับแกติดมาดามฟิน
อืม พี่บิ๊กก็งานเยอะนะครับผู้ใหญ่บ้านเป็นงานเยอะมากเมื่อนั้นบอกกันยุ่น
แม่งงานหลายแม่ ขอห้าขวดนะครับขอบคุณค้รับ
อู ยขอบคุณครับ
ปังมากกดเลยค่ะกดเลยค่ะจะสองร้อยว่าจะสองร้อยบ้านหรือยังนะ
แม่
เอาห้าไปเลยเลย
แม่ลิต้าหรือเปล่าครับใช่ไหม
แม่ลิต้าขอห้าขวดค่ะ
โอ้ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะ
ของอายได้นั่นห้าขวดนั่น
แม่ลิต้า นะครับ
แม่ใช้สีแดงกลิ่นหอมถูกใจมากสั่งให้แม่ติ๋วแล้วนะครับสองขวดขอบคุณครับ
แม่ฮักน้อง แม่ลิต้าแม่ฮักพระเอกทอฟฟี่เอกดนัยเสียงวิหกนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เว้ยแม่คือดีใจแท้กดลิงก็ลิงแม่กดกดสิงลุงแม่
จิ้มจ่ายจบได้เลยนะคะในตอตอจิ้มจ่ายจบเลยนะ
เอา
ในตะกร้าขึ้นฮอตแล้วนะคะ
พ่อพ่ออย่าว่ามันเป็นการไหน
ต่อต่อเต้าหยองชื่ออะไรครับไม่เข้าไม่ได้เต้าหยองครับผมคิดว่าเต้าหยองจะขึ้นเลยครับ
โอ้กำลังเสียว่าเอฟซีตัวยงเตาหยองบ่เสียแดงๆนี่คือเม่นดูแถปะนะไปได้แทนน้ำหอมเต้าหยอง <laughs> โอ้เนาะ ที่หลังอ่ะเสียให้มาอีกครับบอกกันเป็นการให้มันจบแต่เรื่องว่าเมียนว่าเจะของมาแต่งตัวดีๆแล้วผู้อื่นเขาแต่งมาจังสีหยอง
<laughs>
ไอรู้สึกว่า บ่ค่อยโอเคไปไหนเลยนะลูกเนาะ
มันก็แล้ว
สีดำจะละมุนกว่าสีแดงครับแมนว่าเออมัน
อืม สีดำมันสปอร์ตนะครับ
ใช่ของ
มัน
สีดำ
สปอร์ต
กินกินกินมันเสียชัดเลยว่ากินผู้ชาย
มัน ใช่ นั่นเนาะ โอ้หอมหอมหอมย่ำหลับ
ไอหมอนกับว่าเศร้าเศร้าเล่นน้ำหอมกินงัวเผือกมีบ่ครับผม
มีแต่กินตดงูจงอางละมันเหรอ